สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC แฟนครับทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับขอบคุณหลายๆครับที่รับชมเป็นกำลังใจโดยดีเสมอมา มื้อนี้มาแนะนำอีกหนึ่งอาชีพนั่นคือการปลูกหญ้านะครับ พี่น้องเห็นด้านหน้าเพิ่นก็เฮ็ดให้มันสำปะหลังครับเจ้าของพื้นที่เพิ่นเนาะครับเนาะเยอะพอสมควร แล้วก็แบ่งพื้นที่บางส่วนนะครับมาปลูกเป็นหญ้ากินนีมูลริเวอร์ได้พี่น้อง แนะนำว่าเป็นหญ้ากินนี มูลริเวอร์ครับผม เพื่อทำเป็นอาชีพแล้วก็เลี้ยงสัตว์เจ้าของเพิ่นเลี้ยงทั้งงัวทั้งควายครับอยู่นี่ครับ นี่นะครับ มื้อนี้ก็จะมาพาพี่น้องมารับทราบนะครับข้อดีของการปลูกหญ้านะครับก็คือมีรายได้เสริมเข้ามา นอกจากว่าสิเฮ็ดให้มันนะครับทำนา หรือว่า อาชีพอื่นอยู่ก็ตามก็ได้หญ้านี่แหละครับมาอีกอย่างหนึ่งที่มาสร้างรายได้เพิ่น มันอาจจะได้ซ่าเนี่ยเป็นเงินเก็บเงินก้อนหญ้านะครับ จะหมุนเวียนเกี่ยวได้นะครับ รอบตัดอยู่ที่ประมาณ25วันถ้าผู้เฮ็ดหลายก็ตัดสุดพุ่นเนาะครับเนาะสุดมุมพุ่นจนมาฮอดมุมพี่ก็จะได้กลับไปเกี่ยวอีก ซึ่งจะเป็นเงินทั้งรายวัน นะครับรายเดือนหรือเผลอๆก็เป็นเงินเก็บได้คือพืชชนิดอย่างอื่นคือกันนะครับ และครับอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่น้องเห็นนะครับ หญ้าชนิดอื่นบ่ว่าสิเป็นกินนี่บอมาซ่านะครับกินนารีสีม่วงหรืออัตตัมนะครับที่ผมไปถ่ายทำอยู่เพิ่นถอกเมล็ดครับช่วงนี้ และกินนี่มูลิเวอร์ก็เป็นหญ้าตระกูลกินนี่คือกันนะครับเนาะว่าเพิ่นถอกเมล็ดคือกันบ่นะครับรวมถึงการแนะนำเพิ่มเติมเรื่องการปลูกนะครับการเตรียมพื้นที่การดูแลการจัดการข้อดีต่างๆของเพิ่นให้พี่น้องมือใหม่ ได้รับชมรับทราบเป็นข้อมูลนะครับเพื่อแบ่งปันเป็นอาชีพแนวทางนะครับเนาะ ครับช่วงนี้ก็เห็นถอกดอกออกผลกันเยอะเลยนะครับเนาะ นี่นะครับแม่นว่าสีเขียวออกก็คือกันครับกับหญ้าชนิดอื่นไปครับพี่น้อง ติดตามเนื้อหาสาระเต็มๆในคลิปเลยครับ นะครับมารับทราบถึงข้อดีของหญ้ากินนีมูลิเวอร์นะครับที่พี่น้องเห็นในแปลงที่มันปลูกอยู่นะครับข้อดีหลักๆก็คือสามารถเลี้ยงสัตว์ได้หลากหลายชนิดนะครับบ่ว่าสิเป็นงัวควายบ้านเฮาที่พบแพร่หลายในการเลี้ยงหรือว่าแพะแกะในพื้นที่ทั่วไป ที่พี่น้องในประเทศไทยเฮาเพิ่นเลี้ยงอยู่นะครับ สร้างมางัวควาย แกะนะครับพวกไก่พวกเป็ดนี่ครับก็นำไปสับให้เพิ่นกินได้นะครับ นี่คือข้อดีหลักๆเบื้องต้นคือสามารถใช้เลี้ยงสัตว์ที่กินหญ้าได้ทุกชนิดนะครับเนาะสัตว์เที่ยวเอื้องเฮาครับผม โอ้งามครับช่วงนี้ก็ได้ ข้อดีที่2ครับเหมาะสมกับภูมิอากาศหรือภูมิประเทศทางประเทศไทยนะครับ คือมักอากาศที่ร้อน ชื่นนะครับผมร้อนชื่นทนแรงได้ดีครับหญ้าชนิดนี้ครับผมทนแรงได้ดีเหมือนกันกับจินนี่บอมาซ่าหรือว่าจินนี่สีม่วงนะครับเนาะ และปัญหาพวกโรค ทางใบนะครับเพี้ยใบเพี้ยหยังจะบ่ค่อยพบคือกันนะครับผม จะบ่ค่อยมีปัญหาในด้านนั้นนะครับหญ้าชนิดนี้ครับผม เจริญเติบโตแตกกอได้ดีนะครับ นี่นะครับเนาะ เมื่อไว้อันสมควรของเพิ่นนะครับปลูกหลายปีแห้งแตกออกครับผม แตกกอขยายออกไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ออกเมล็ดให้พี่น้องเห็นดังในคลิปนะครับเนาะเป็นช่วงฤดูของเพิ่น ข้อดีอย่างที่สองครับผม ข้อดีต่อมาคือถ้าคนที่จะคิดปลูกเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตด้านเมล็ดนะครับ ได้เหมือนกันนะครับกับจินนี่มอมซ่าแล้วก็ จินนี่สีม่วงนะครับบ่ผิดบ่แปลกครับผมกลับมาวิธีการเก็บคล้ายๆกันครับผม เดือนที่ทอกับเดือนเดียวกันครับคือช่วงตุลานี่เนาะครับเนาะประมาณเดือนตุลาครับผม นี่ครับ ด้านโน้นกับแมนครับผม ปลูกแล้วเจริญเติบโตได้ดีครับทนแรงได้ดี สำหรับผู้ที่จะปลูกนะครับก็ทำได้อยู่ สองวิธีนะครับที่แรกก็คือเพาะจากเมล็ดนี่แหละครับผมคือทำเป็นแปลงเล็กๆขึ้นกันนะครับกับพวกกินนี่บอมาซ่าและกินนี่สีม่วงครับ แล้วก็นำต้นพันธุ์ที่มีอายุเหมาะสมประมาณ1 เดือนครับ นำมาปักดำลงในพื้นที่ อันนี้ก็คล้ายกันมากเลยครับผม บ่มีหยังซับซ้อนนะพี่น้องเนาะช่วงนี้เพิ่นเกี่ยวออกครับ ใช่พี่น้องได้เห็นก่อน หลังจากแบ่งมาปลูกการปลูกครับก็เตรียมพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับเนาะ ไถออกปรับพื้นที่ให้เรียบร้อย ถ้าผู้จะเฮ็ดจริงจังนะครับ ก็ควรมีระบบน้ำรองรับที่ชัดเจน มั่นคงนะครับ แบบนี้นะครับแบบพี่น้องเห็นในคลิปครับ เมื่อเตรียมพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับนำต้นพันธุ์ที่มีอายุอยู่1 เดือนนะครับมาปักดำลงในพื้นที่ครับดำก็ให้เป็นแถวเป็นแนวครับพี่น้องเป็นช่องพอดีก็คือว่าถ้าเฮา เว้นระยะแบบนี้นะครับกับเพื่อการเจริญเติบโตแตกก่อของเพิ่นนะครับเนาะเพราะว่าก่อหนึ่งเพิ่นก็เจริญเติบโตขยายไปได้กว้างนะครับ แล้วก็มีระยะที่เหมาะสมนะครับเฮาสามารถ ย่างได้นะครับย่างเข้ามาได้หรือว่าใส่ พวกเป็นรถเข็นรถหยังนะครับเนาะเข้ามาเจ็บเจียว เข้ามาเจ็บผลผลิตที่เฮาเจียวออกได้สะดวกสบาย มีระยะห่างการกำจัดวัชพืชก็จะง่ายครับ ดังพี่น้องเห็นนะครับเนาะ มันก็ จัดการได้ง่ายมันบ่ทีจนเกินไปนะครับทำให้เฮาเข้าถึงพื้นที่ได้ง่ายครับบ่เหยียบบ่ย่ำหญ้าที่เฮาปลูกนะครับผม สำหรับการปลูกนะครับ แรกๆก็ เมื่อปลูกแล้วนะครับ การให้ฝุ่นให้ปุ๋ยก็อาจจะยังบ่ทันได้ให้ทันทีนะครับเฝ้าสังเกตเบิ่งคือกันกับหญ้าจินี่โมมาซ่านะครับเนาะเมื่อเพิ่นติดได้ฮู้ว่าเพิ่นติดเต็มที่แล้วเฮาก็เพิ่มพวกฝุ่นขี้ไก่เข้าไปครับ ฝุ่นขี้ไก่ตามด้วยปุ๋ยเคมีนะครับ เพื่อให้เพิ่นเจริญเติบโตได้ดี แต่ว่าสำหรับน้ำก็ต้องให้อยู่ทุกวันแหละครับ ในการปลูกนะครับเนาะให้อยู่ทุกวัน น้ำนี่สำคัญครับต้องให้อยู่ ฝุ่นปุ๋ยเบิ่งไปก่อนนะครับเนาะ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ครับรอบผลผลิตที่ตัดได้ครับ อยู่ที่รอบแรกนะครับสมมติว่าเขาปลูกเรียบร้อยนะครับพี่น้องหรือผมปลูกเรียบร้อยอยู่ที่ประมาณ1 เดือนนะครับรอบแรกครับผม รอบต่อมาครับ อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ปลูกนะครับ ว่าเขาเห็นว่าเหมาะสมที่จะตัดเลยนะครับรอบเต็มที่ของเพิ่นนะครับเจ้าของสวนเพิ่นบอกว่าอยู่ที่25 วันเด้อพี่น้องแปลง สลับกินนี่มูริเวอร์เนาะอยู่ที่25 วันครับแต่ว่ากระดังผมบอกถ้าพี่น้องจะปลูกเพื่อเลี้ยงก็ต้องเบิ่งด้านความเหมาะสมนะครับเนาะ นี่ครับ จะเลื่อนเติบโตได้ดีนะครับมีใบที่ใหญ่ครับ เมล็ดนะครับ เมล็ดก็สามารถ เก็บไว้ต่อถ้าผู้คิดจะ เอาในแปลงเก็บไว้เพื่อว่าจะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับเนาะ ก็เฮ็ด กระบวนการทั้ง ก็เก็บเมล็ดพันธุ์เพิ่นไว้ คล้ายๆเฮาเฮ็ดนานะครับเนาะเก็บเป็นข้าวปลูกไว้ถ้าขยายในพื้นที่ นะครับหรือวิธีที่2ครับก็คือแบ่งต่อพันธุ์ที่ สมบูรณ์นะครับในแปลงเฮาออกไปปลูกต่อได้อีกนะครับ ผลผลิตตัวไรดีครับผม 3-4 ตัน 3-4 ตันต่อไร่ต่อปีนะพี่น้องเด้อ ถือว่าเยอะนะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นก็จำหน่ายในชุมชนนี่แหละครับช่วงนี้ก็ออกดอก ออกผลดังที่พี่น้องเห็นในคลิปน้ำผมเด้อครับเด้อ นี่ครับ สาเหตุ ถ้าผู้ปลูกเป็นจำหน่ายเมล็ดครับ มันก็จะเต็มที่แล้วครับช่วง เต็มแปลงถ้าปล่อยเพิ่นถอกนะครับเนาะแล้วเพิ่นก็เจ็บเจียวผลผลิตเพื่อจำหน่ายเนี่ยหรือว่าใส่เลี้ยงสัตว์เพิ่นนำนะครับ สำหรับการดูแลการจัดการนะครับฝุ่นที่เพิ่นใส่นิยมใส่กันส่วนมากเป็นฝุ่นขี้ไก่ครับผม ฝุ่นขี้ไก่บ้านเฮาหรือว่าฝุ่นขี้งัวขี้ควายแต่ว่าส่วนมากที่พบกันที่เว้าเป็นเสียงเดียวกันก็คือฝุ่นขี้ไก่นะครับ จะใส่กันเยอะแล้วก็ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับเนาะสูตร 4600 นะครับที่ทางมันกว้างเพิ่นใส่อยู่ ทั่วไปนะครับ ข้อดีนะครับ พ่วงเข้ามาก็คือรายได้แหละครับบันตามมานะครับเนาะ นี่นะครับปลูกสลับกับไฮมันนะครับด้านหน้าจะเป็นไฮมันนะครับเนาะเพิ่นก็แบ่งพื้นที่ทางการเกษตรเพิ่นด้านการทำไร่มัน มาปลูกเป็นหญ้านะครับ มันเป็นเงินก้อน ได้ขายที่นึงก็ได้หลายหญ้าก็เป็นได้ทั้งเงินก้อน เงินรายวันนะครับ พอเพิ่นได้ตัดเร็วนะครับเนาะตัดเร็วขายเร็วครับผมผู้ปลูกหลายก็ ถ้าตัดตรงนั้นมานะครับตัดตรงสุดมุมมา จนว่าสุดแปลงพี่ครับผม กลับไปตัดทางพุ่นได้ต่อครับมันจะหมุนเวียนนะครับเนาะเป็นพืชที่หมุนเวียนนะครับ สำหรับหญ้าสำหรับการปลูกหญ้าครับนี่คือจินนี่ม็อบนี่คือจินนี่มูริเวอร์นะครับเด้ออันนั้นกะมันอาจพวกมันกะจะใส่เวลารอเนี่ยแต่ว่าสำหรับหญ้ามันจะหมุนเวียนได้เร็ว นะครับก็มีรายได้เข้ามาหลายทาง ข้อดีคือเมื่อเขาปลูกติดแล้วต่อมานะครับก็คือติดเลยเลยครับหญ้าดูแลจัดการบ่ยากครับมีน้ำมีฝุ่นมีปุ๋ยให้เพิ่น สะดวกสบายครับบ่ได้มีปัญหาอย่างเนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นรายได้หมุนเวียน บ่ว่าสิใส่เลี้ยงสัตว์เจ้าของ หรือว่าจำหน่าย เฉพาะในชุมชนนี่เพิ่นก็ว่า เมื่อเกี่ยวคือกันครับ <laughs> จักหน่อยเป็นฤดูที่ หญ้าค่อนข้างจะหายากนะครับเนาะ มันก็จะแห้งจำหน่ายดีเพิ่นก็เฮ็ดซ้ำแห้งเพิ่นเนาะครับเนาะส่วนนี้ครับผม พี่น้องสนใจอยู่โอ้ปลูกแซมไปครับ หาพี่น้องสนใจอยากเฮ็ดแบบเพิ่นเนาะครับเนาะ ทำแบบเพิ่น สลับกับไร่มันไปเลย หรือว่าเฮาเฮ็ดหน้าอยู่ก็สามารถแบ่งพื้นที่ ที่น้ำท่วมบ่ถึงขอแชร์ว่าจัดการเรื่องพื้นที่ให้ดีบ่ให้น้ำท่วมน้ำขังนะครับเนาะ หญ้าที่นี่ครับก็จะตอบโจทย์เรื่องรายได้หรือว่าใส่เลี้ยงสัตว์ให้พี่น้องได้อย่างสบายสบายครับ นี่นะครับเมล็ดกะ นี่แหละครับพี่น้องเห็นเพิ่นกระถอกคือกันครับช่วงนี้เป็นฤดูของเพิ่นนะครับสัตว์ก็กินได้หลากหลายชนิด มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับติดตามเมืองหญ้ากินนีมูริเวอร์นะครับว่ามันเป็นจังไดในช่วงที่ พวก กินนีมอมซ่าหรือว่ากินนารีสีม่วงเพิ่นถอกดอกออกผลรวมทั้งหญ้าชนิดต่างๆนะครับช่วงนี้ก็จะออกดอกออกผลว่าสิเป็นอัตตัมนะครับพิเชทูลัมนะครับ หลายแนวอยู่นะครับเนาะที่เพิ่นออกดอกช่วงนี้ ที่เพิ่นถอกเมล็ดช่วงนี้ครับอันนี้ก็ถอกคือกัน สรุปแล้วคือครับ หนึ่ง ข้อดี สามารถทำเป็นรายได้ได้นะครับ หมุนเวียนได้เร็ว 2มีรายได้ได้หลายทางถ้าคิดจะทำนะครับเนาะ1จำหน่ายหญ้าสด2นะครับจำหน่ายเมล็ดนะครับ หรือ เพาะเมล็ดเอง นะครับ ไว้ใส่ในสวนเจ้าของ หรือ เพื่อพี่น้องสนใจอยากมาแบ่งนะครับถ้าผู้เพิ่นจะเพาะเอาขายนี่ก็ได้บ่หน่อยนะครับนี่ มันออกหลายอยู่นะครับผมถอกดอกออกผลหลายอยู่ครับผมช่วงนี้ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางแนะนำอาชีพอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ซึ่งสามารถสร้างรายได้ได้จริงนะครับ หรือใช้เลี้ยงได้นะครับ พบกันไหมครับขอบคุณสำหรับการติดตามเข้ามารับชมเนาะครับเนาะนี่เป็นหญ้ากินนีมูนริเวอร์เด้อพี่น้องนะ ปลูกติดง่ายครับทนแรงนะครับ เหมาะสำหรับสัตว์ทุกชนิดครับจะเลื่อนเติบโตได้ดีในประเทศในภูมิมีอากาศภูมิประเทศบ้านเฮา โดยเฉพาะภาคอีสานเฮาเนาะครับเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันไหมครับคลิปต่อไปสวัสดีครับ